ไลอิสแชร์
No,
ไลแชร์
no, no, no.
ไลแชร์ คืออะไร มันคือชื่อหรือว่าคือบอกให้กดไลค์กดแชร์อะไรดีป่ะ เอดอนซัมเมอร์ เฮ้ย ชื่อโคตรเฟี้ยวเลย ใครจะมาชื่อเฟี้ยวแบบผมอ่ะ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ สิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
ปัง
เฟี้ยวว่าผมไม่มีแล้ว
Derp.
เออ มาใหม่ กัด โอ้โห แล้วออกออกเข้าเข้าคืออะไรครับ ฮัลโหล ขอแบบโหดๆดิ เอาแบบกอก้อนเหวอไปเลยอ่ะ ให้มันมา เอาแบบกอก้อนเหวอแบบจุกไม่ได้ไปเลยแบบ แบบหน้าแหกไปเลยอ่ะ เออ อยากได้แบบนั้นอ่ะ สักทีได้ป่ะ ฮัลโหล แต่ไม่เอา ไม่เอา <laughs> ไม่เอาด่านเลลีนะ โอ้โห ยังกระตุกเลย เอาด่านอะไรก็ได้อะ ที่ไม่ใช่ด่านเลลีอ่ะ
Nope.
ด่านไวเคิลก็ เออ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่า แต่ที่รู้ๆ เราจะฆาตกรรมเขา อืม โอ้ สุดยอดไปเลยด่านนี้ ก็ให้มันมาดิครับ ฮัลโหล วางเลย วางเลย โอ้โทเทมไฟอยู่นี่ วางเลย ตรงนี้ มีไหม ไม่มี อ้า อยู่ตรงนั้นกัน อย่างนั้นเหรอ ไม่มี ไม่เห็นมีอะไรเลย หลอกข้าอย่างนั้นเหรอเจ้ามนุษย์ ไปเลย
Only it's only game.
เอาอยู่ตรงนี้ เออ เจอศัตรู ไปไหนแล้วอ่ะ เอาหาย หาไม่เจอ เอามองไม่เห็น เอากระตุกกระตุกแหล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 ก เขาวนว่ะ เออ ไม่มีเหรอ ไม่มีนั้นเดี๋ยวไปหาเองนะ
It's only game.
ไม่มีว่ะ
Nope.
ช่วยเลยไหม เฮ้ย เขาไม่ปั่นไฟกันเหรอ ถามจริง อ๋อ ทำลายกับหลุม ทำลายหลุมหนู บังอาจ อ๋ออ๋ออ๋อ
Derp.
จะแทงหลังก็แทง แต่ไม่ให้แทงตอนนี้ แทงหลังมา เออ สวยนั่นแหละเพื่อน
Yes, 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 yes. Yes.
เราจะได้ต่อกันไงเพื่อน เราจะได้ต่อกันไง ใช่ไหม ใช่ เราจะได้จุกต่อกันไง
Nope.
มับเข้าให้
Mission failed.
นี่มับเข้า ให้
We'll get them next time.
มับเข้าให้ที่หัว แทงหลังไปแล้วนะคนเนี้ย เราซ้ำได้เลย เราไม่ค่อยอยากซ้ำเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมหาว่าผมขี้ซ้ำเกินไปอ่ะ อ๋อเจอแล้ว เอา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 รอหน้ารอตาด้วยเยี่ยมไปเลย
ปัง
เอาปล่อยทิ้งเลย เอาปล่อยทิ้งเลย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอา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 น้องเจนอยากจูกได้ดิครับฮัลโหล โอ้โห เป้าใส่เอง เยี่ยมจริง พับไม้
What the fuck?
ไม่ยอมพับไม้ ดักรอพับไม้ โดนยัดไม้ไปดี
ปัง
ไม่ยอมพับไม้ดักไม้เหรอครับฮัลโหล เฮ้ยตีไม่โดนได้ยังไงอ่ะ
Don't fucking run away from me!
อืม มับเข้าให้ที่กลางหลัง มับเข้าให้ที่กลางหลัง อ๋อวิ่งติด เอาพ่อหนุ่มคนนี้เขาไปไหนแล้วอ่ะ
Nope.
เอาทำอะไรอ่ะ เอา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  เออเอากัดผ้ามาเหรอครับฮัลโหลจะมาเนียนกับพี่แบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะฮัลโหล ฮัลโหลโหราฮาราฮัลโหล อะไรของผมวะเนี่ย รูนผมจะแตกวะเนี่ย
Only, it's only game. Why you have to be mad?
รูนของผมจะแตกไหมเนี่ยไม่แตกว่ะ
Nope.
เอาอยู่ตรงนี้กันเลย
Nope.
ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย อ้าอะไรอ่ะ What the What
What the fuck?
อืมมาเข้าให้ที่หัว
Nope.
ไม่โดนว่ะ กระตุกเกินฮัลโหล
Nope.
อะไรอ่ะอะไรอะไรอะไรหมุนอยู่ได้อะไรครับฮัลโหล
ปัง
กระตุกเกิน
Nope.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
เอ้า อะไรของเขาวะ เขามาช่วยกันหมดเลย ผมไม่ได้เฝ้านะ ฮัลโหล แต่เขามากันหมดเลยอ่ะ เขามากันหมดเลย แทงหลังไหมเพื่อน แทงหลังไหมปะแทงหลังเถอะ ขอร้อง เอ้าไม่แทงว่ะ เอ้าแทงหลังไม่มี เอาแทงไม่ก็แทงหลังว่าวสตีฟปล่อยตายเลยเมื่อกี้นี้ คงจะแบบ โอ้โห กูอีกแล้ว อะไรประมาณเนี้ย อุตส่าห์หลบ อะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วก็นิ่งไปเลย เออ ไม่เล่นแม่งแล้ว อะไรประมาณเนี้ย <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อสวยครับ เก็บสี่อย่างไม่ยากเย็น ผมอยาก โอ้โห ผมก็ว่าอยู่ ทำไมเขา เขาไอ้นี่เลยนะ เขาออกกันสองคนเลย เยี่ยมไปเลยครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจาก channel เรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ See you again next time นะครับผม เจอกันครับ